คุณนางเนี่ยนะคะ คุณนางนะคะปิยชาติค่ะ เดาถูกไหมคะ ฝ่ายขาวเดี๋ยวดูหน้าก่อนค่ะฝ่ายขาวฝ่ายแดง ผู้เกษียณชักไม่สบายใจทำอะไรนะเนี่ย ฝ่ายแดงไกรวิเชียรค่ะ ฝ่ายขาวใช่เมธีไหมเอ่ย อ้าวเมธี นางข้างหน้าอย่าเกินหน้าข้างหลังนะคะ <laughs> สวยจริงๆ มาแสดงคารวะพี่ๆผู้เกษียณนะคะ ปรากฏผู้เกษียณบอกกลัว คาบูกินะคะ นำพาผู้เกษียณนะคะผู้เกษียณยังงงอยู่เลยค่ะ เสร็จแล้วเหรอ รับคารวะจากนางข้างหน้าด้วยนะคะ คาบูกินะคะปิยชาตินะคะ จริงๆเดิมทีก็จะให้ดิฉันแสดงเจิมชุดมาใหญ่มากเลยนะคะแต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนชุดได้ทันปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ แหมชุดนี้นะคะนานาชาติ